มีอยู่วันหนึ่งพระอาจารย์ลงไปเทศแล้วชาวบ้านบอกว่าวันนี้ไม่ต้องเทศนาน พระอาจารย์ก็ตกใจว่าทำไมไม่ให้เทศนาน ก็เลยถามมัคคนายกว่าทำไมไม่ให้เทศนาน มัคคนายกบอกว่าถ้าพระอาจารย์เทศนานเหมือนที่อื่นนะ ชาวบ้าน ไปรับจ้างได้ค่าแรงครึ่งเดียว เพราะฉะนั้นวันนี้ขอสั้นๆสิบห้านาทีพอ พระอาจารย์รู้สึกว่าเออจริงไม่มีประโยชน์นะ ถ้า เขามาฟังธรรม แล้วก็ไม่มีข้าวกินอ่ะ ไม่มีประโยชน์ถ้าเราจะมาสอนเรื่องอริยสัจสี่ตามพระคัมภีร์ในขณะที่ชาวบ้านซึ่งนั่งอยู่ข้างหน้ากำลังเจอทุกข์เข้าไปเต็มเปาวันนั้นเป็นวันที่พระอาจารย์คิดถึงอริยสัจเชิงสังคม เพราะเราได้เห็นทุกขสัจเชิงสังคมซึ่งอยู่ข้างหน้านับ สองสามร้อย คนที่เห็นว่าธรรมะไม่สำคัญเท่าไหร่ ข้าวที่จะกินมื้อต่อไปสำคัญกว่า พอกลับมาปุ๊บพระอาจารย์ก็คิดว่าเออ เรื่องเร่งด่วนตอนนี้คือนิพพานเชิงสังคมทำยังไงเราจะให้ชุมชนรอบวัด มีอยู่มีกิน พึ่งตนเองได้เป็นเรื่องน่าละอายแก่ใจมาก ถ้าพระจะมีชีวิตที่หรูหรา ขณะที่สังคมรอบวัด กลับมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความยากจนข้นแค้น ฉะนั้นเรื่องแบบนี้เราไม่อาจดูดายได้ ฉะนั้นการตื่นรู้นั้นไม่เลือกเวลาไม่เลือกอิริยาบถไม่เลือกสถานที่ ขึ้นอยู่กับความสุขงอมของโพธิปัญญาณขณะนั้นๆเป็นสำคัญแล้วก็ศักยภาพที่จะตื่นรู้นี้มีอยู่ในคนทุกคน ภาษาพระพุทธศาสนาเราเรียกว่า โพธิปัญญา แปลว่า ปัญญาที่ทำให้ตื่นรู้หรือศักยภาพที่ จะทำให้เกิดการตื่นรู้ โพธิปัญญามีอยู่ในคนทุกคน วิถีชีวิตของบุคคลที่ตื่นรู้ อย่างสมบูรณ์แบบแล้วเนี่ย จะเป็นวิถีชีวิต ของการเป็นผู้ให้ สิ่งหนึ่งซึ่งเป็นรากฐานของการเห็นแก่ตัวนะ คืออัตตาและอัตตนิยา อัตตาก็คือความสำคัญมั่นหมายว่ามีตัวเราของเราตัวฉันของฉันตัวกูของกู อัตตนิยาก็คือความยึดติดถือมั่นในทุกสิ่งทุกอย่างที่นับเนื่องกับตัวเองไม่ว่าจะเป็นสถานภาพ เกียรติคุณ ชื่อเสียง หัวโขน ยศทรัพย์อำนาจ ฉะนั้นพออัตตาอัตตนิยาหายไปก็ไม่มีเหตุผลอีกที่จะต้อง เห็นแก่ตัวเพราะไม่มีตัวให้เห็นแล้วชีวิตที่เหลืออยู่ทั้งหมด ก็ต้องเพื่อคนอื่นเท่านั้นเอง พระท่านหนึ่ง คือพระพรหมคุณาภรณ์จึงสรุป สภาวะของบุคคลที่บรรลุพระนิพพานแล้วว่าบุคคลนิพพานทำการเพื่อโลก ฉะนั้นกล่าวอย่างสั้นที่สุด การตื่นรู้ เป็นจุดเริ่มต้น ของการอุทิศตน เพื่อมวลมนุษยชาติ พูดอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการรับใช้สังคม ทุกวันนี้พระอาจารย์ทำงานผ่านสถาบันวิมุตติลัย เรามีพันธกิจสี่ประการ หนึ่ง ส่งเสริมการศึกษา สอง เผยแผ่พระพุทธศาสนาให้กว้างไกล สาม ร่วมใจพัฒนาสังคม และสี่ สร้างค่านิยมแห่งสันติภาพ นี่คือสี่พันธกิจ ที่พระอาจารย์ อุทิศตนให้กับ คือมีงานมากมายที่น่าทำ มีงานมากมายที่มาคนขอให้ทำ แต่พระอาจารย์ต้องสลัดออกทั้งหมด แล้วโฟกัสเฉพาะสี่เรื่องนี้ เพราะเรามีเวลาจำกัด เพื่อที่จะทำให้โลกนี้มีสันติภาพเราก็ทำศูนย์วิปัสสนาสากลไร่เชิญตะวันขึ้นมา แล้วก็จัดคอร์สภาวนา เรา สร้างมหาวิทยาลัยพุทธเศรษฐศาสตร์ขึ้นมา เพื่อช่วยเหลือเกื้อกูลชาวบ้าน พระอาจารย์ก็มองว่าเออเราจะต้องทำอะไรมากกว่าการเทศการสอน การศึกษาดีๆเนี่ยทุกวันนี้ถูกผูกขาดโดยมหาวิทยาลัยสถาบันการศึกษาหมด ชาวบ้านไม่มีโอกาสได้เรียนกับกูรูชั้นนำหรอก ที่นี่เราไปเชิญมาอยากเรียนกับใคร ใครที่เก่งๆ เราเชิญมาสอน ฉะนั้นมหาวิทยาลัยพุทธเศรษฐศาสตร์ก็ถือว่าเป็นตลาดวิชาได้ และดังนั้นพระอาจารย์จึงพยายามที่จะไม่เป็นพระนักวิชาการ เพราะพระอาจารย์มองว่าสิ่งเหล่านั้นมันดับทุกข์ในชีวิตจริงๆไม่ได้หรอก พระอาจารย์ก็จึงออกจากมหาวิทยาลัยสงฆ์เพื่อมาทำงานที่นี่ เพราะอะไร นี่แหละทุกขศาสตร์ของสังคมอยู่ตรงนี้ ทุกสมุทัยนิโรธมรรคอริยสัจสี่ที่เราพูดถึงกันเสมอนะ ไม่ได้ช่วยให้ประเทศนี้ดีขึ้นหรอก ถ้ามันไม่ ถูกประยุกต์นำมาใช้ในชีวิตจริงๆ เรามีศักยภาพที่จะช่วยคนได้แค่ไหนเราทำเลย ฉะนั้นพระอาจารย์ก็จึงให้ความสนใจกับ อริยสัจสี่มิติของสังคม มากกว่าอริยสัจสี่ในมิติของพระนักวิชาการ เพราะสิ่งนั้นไม่ได้ช่วยดับทุกข์อะไร และพอเราเชื่อมั่นศรัทธาในเส้นทางนี้เนี่ยเราก็อุทิศวันเวลาที่เหลือทั้งหมดมาจับ พระพุทธศาสนาที่ รู้ร้อนรู้หนาวกับสังคมหรือ practical Buddhism พระพุทธศาสนาที่ใช้การได้จริง การดูแลตัวเองคือการดูแลสังคม การช่วยเหลือตัวเองนั่นแหละให้ตนเป็นที่พึ่งของตน ก็เท่ากับเราไม่เป็นปัญหาสังคม ฉะนั้นการช่วยเหลือเกื้อกูลสังคมเริ่มต้นจากเราแต่ละคน พัฒนาตนให้เป็นที่พึ่งของตัวเองได้ เพราะคนหนึ่งคนที่เป็นที่พึ่งของตัวเองได้ก็ไม่เป็นปัญหาสังคม นี่ก็คือการช่วยเหลือสังคมเหมือนกัน พระอาจารย์คิดว่าคนที่ตื่นรู้แล้วเนี่ยสิ่งซึ่งจะเกิดขึ้นหลังจากนั้น คือการเปลี่ยนสถานภาพจาก ปุถุชนเป็นอริยชน จากนั้นก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต เริ่มจากวิธีที่คิดวิธีที่พูดวิธีที่ใช้ชีวิตจะเปลี่ยนหมด ไม่มีทางที่จะกลับไปใช้ชีวิตในแบบเดิมได้ เหมือน ข้าวเปลือก ที่ถูกสีจนเป็นข้าวสาร ไม่สามารถที่จะนำไป หว่านเพื่องอกกลับมาเป็นต้นข้าวอีกแล้ว